K-ETA ณ ปัจจุบันนะคะเขาจะให้คุณลงนะคะแค่ สาม ครั้งนะคะ สาม ครั้งใน หก เดือน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลงแล้วยังไม่เกินนะคะ หมายถึงว่าคุณลงไปแล้วครั้งที่ หนึ่ง ผลออกปุ๊บนะคะ ผลออกปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า disapprove ถ้าไม่ผ่านนะคะ แต่ถ้าผ่านมันจะบอกเลยว่าหมายเลข K-ETA ของคุณนะคะ ขึ้นเป็นแบบไหน ถ้าไม่ผ่านนะคะ มันจะขึ้นคำว่า deny นะคะ deny อันนี้เป็นผลผ่านทางอีเมลนะคะ แต่ถ้าเช็คที่หน้าเว็บไซต์มันจะขึ้นคำว่า disapprove นะคะ การเช็คผลนะคะ มันจะสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของตัว K-ETA และก็เช็คที่ทางอีเมลนะคะ ถ้าในกรณีที่เข้าไปเช็คปุ๊บ ถ้ามันขึ้นคำว่า disapprove กดลงได้เลยค่ะ แล้วมันจะให้คุณลงเป็นครั้งที่สองนะคะพอไม่ผ่านอีกรอบหนึ่งก็จะกดลงได้อีกเป็นครั้งที่สาม บางคนนะคะ เขาพักหนึ่งอาทิตย์ บางคนพักสิบวัน ถ้าเกิดไม่พักแล้วลงต่อมันมีคนผ่านไหม มันมีคนผ่านนะคะ ดังนั้นจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ว่าควรจะรอหรือไม่รอ เพราะมันสามารถที่จะผ่านได้ทั้งสองแบบ แต่โอกาสการผ่านนั้นนะคะ บอกเลยว่าจะไม่ได้เยอะเท่าครั้งแรก ถ้ามันจะผ่านง่ายนะคะ มันจะต้องผ่านครั้งแรกเลย ถ้าผ่านปุ๊บ มันจะเป็นใบแบบนี้นะคะ ใบอนุญาต ถ้าผ่านกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นใบแบบนี้เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ผ่าน มันก็จะขึ้นคำว่า deny หรือ disapprove นะคะ อันนี้เช็คผลทางอีเมล ทีนี้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าแล้วถ้ามันบล็อกแล้วเนี่ย จะรู้ได้ยังไงคะว่ามันจะบล็อกหรือไม่บล็อก และเราจะลงใหม่ได้ตอนไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ถ้าใครที่กดเข้าไปแล้วนะคะ แล้วมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ลงให้คุณ หรือคุณลงเองแล้วมันไม่ถูกต้องนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า no result found หมายถึงว่าไม่พบข้อมูลใด ๆ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าไม่มีการลงให้นะคะใครที่จ้างลงเวลาที่คุณตรวจสอบเองนะคะ ถ้าเขาลงจริงมันจะไม่ขึ้นหน้าจอแบบนี้ แต่คุณต้องกดค้นหาให้เป็นนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มันบล็อกมันจะขึ้นเลยค่ะว่าคุณนะคะไม่สามารถที่จะลงได้นะคะ มันจะลงได้แค่ สาม ครั้งใน หก เดือนถ้ามันจะเป็นหน้าจอ pop up เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเลย ถ้าลงไม่ได้มันจะบล็อกแบบนั้นเลย คุณก็จะลงไม่ได้ค่ะสำหรับคนที่บล็อกไปแล้ว แล้วมีคนที่หลังปลดบล็อกแล้วมันลงได้ไหมมาดามก็ต้องตอบว่าลงได้นะคะ มันจะปลดบล็อกนะคะ หลังครั้งที่สามนะคะ หลังผลออก ผลต้องออกก่อนนะ สมมุติคุณลงวันที่ สิบ แต่ผลมันไปออกวันที่ ยี่สิบ คุณจะต้องนับไปอีกนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ อันที่จริงถ้าในระบบตัว K-ETA เขาบอกว่าคุณจะต้องนับไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหลังจากผลออกครั้งแรก มีคนปลดบล็อกและมาลงได้จริงนะคะ แต่ว่าโอกาสผ่านนะคะอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนครั้งแรกแต่นะคะ มันก็มีโอกาสที่จะผ่านอยู่แต่มันอาจจะน้อยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคนที่บล็อกแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มันจะบอกว่า three time นะคะ อันนี้นะ แล้วก็ six month นะคะ ถ้ามันบล็อกมันจะขึ้นแบบนี้ วิธีการเช็คคือ ไม่สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ แต่วิธีการเช็คนะคะ ให้กดลงเลยค่ะ กดลงเหมือนที่คุณลงเองนั่นแหละ กดเข้าไปในช่องที่สมัครปุ๊บนะคะ อันแรกอันแรกนี้นะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดเลขพาสปุ๊บ ถ้ามันบล็อกนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้คือบล็อกนะคะ และหลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากผลออกครั้งแรกแล้ว มันจะปล่อยบล็อกคุณ คุณจะสามารถลงได้ มีคนปลดบล็อกแล้วนะคะ แต่ว่าผลเนี่ยจะผ่านไหมก็ต้องมาลุ้นนะ ไอ้ที่ถามมาดามเข้ามาว่าระบบเนี่ยมันจะปลดบล็อกไหม ถ้าเกิดว่าเราลงแล้วระบบเนี่ยมันจะลบข้อมูลเดิมเราออกไปไหม มาดามจะบอกแบบนี้ค่ะว่า ระบบ K-ETA จะไม่ล้างข้อมูล ถ้าไม่ผ่านปุ๊บ ข้อมูลจะอยู่ที่เลขพาสและเล่มพาสเดิมของคุณ